สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ เรื่องราวความรักสองฝั่งโขงคลิปนี้มีไอดีไลน์ของคุณลุงวัย 65 ปีเมืองชัยภูมิมาฝากนะครับ สำหรับหนุ่มไทยสูงวัยคนใดอยากจีบสาวลาวหรืออยากจีบหมู่แฟนเพิ่นนะครับ ตามคำขอนะครับ ผมก็สิเอาไว้ให้ทั้งช่วงหน้าช่วงหลังนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเพิ่นนะครับ ก็เลยบ่ได้ลงเต็มนะครับ แยกเป็นสองส่วน เพราะว่าหนุ่มสูงวัยไทยเฮาอยากได้เมียลาวอีหลีนะครับ สำหรับคนที่บ่อยากเมียลาวก็ <laughs> อย่าฟ้าวไปดราม่ากันเด้อหัวหน้าเด้อ เพราะว่าบางคนก็ได้เมียไทยมาหลายแล้ว อยากลองได้เมียลาวเป็นคู่ชีวิตในบั้นปลายชีวิตนะครับ อยากดำรงชีวิตให้มีความสุขในวัยภาคหน้านะครับนะ ดังนั้นเฮาก็เสาะแสวงหามาให้ทุกวิถีทางครับ บ่ว่าขอนำยูทูบเบอร์บางช่อง ให้ซอยหานะครับ บ่ให้หลอกต้มกันนะครับ คลิปเฮฟวี่เพื่อนเราไม่ทิ้งกันนี่ มีจุดมุ่งหมายแค่บ่อยากให้หลอกลวงกันเด้ครับ เพราะว่าทำคลิปมา 1 ปีนี่มีคนหนุ่มไทยเสียเงินให้สาวลาว บ่ว่าให้ด้วยความเสน่หาหรือให้ด้วยการหลอกกันนี่หลักหมื่นหลักแสนนะครับ บ่อยากแฉปานใดช่วงหลังๆ ครับ เพราะว่าบ่อยากหักหานกัน เว้าง่ายๆ เฮาทำคลิปด้วยความที่จุดประสงค์ที่เป็นหลักการด้วยคุณธรรมนะครับ ถึงสาวลาวสิได้เงินจำนวนหลาย หรือได้บ้านเป็นหลัง หรือได้รถมอเตอร์ไซค์เป็นคัน เฮาก็บ่อยากเว้าหักหานน้ำใจกันนะครับ ให้ปรองดอง ให้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับ ไปพุ้นกินปลามาพี้กินข้าว ดังนั้นเฮาดึงสติหนุ่มไทยฝั่งเฮาขึ้นมาพอครับ ฝั่งพุ้นเขาสิเปิดใจหาสาวมา อาจจะเอามาหลอกมาต้ม หรือเอามาเฮ็ดคอนเทนต์ เฮาก็บ่ได้สนใจ เฮาสนใจแต่ว่าคนไทยของเฮานี่ อย่าให้เสียเหลี่ยมเสียรูปเสียมวย เพราะว่าผู้เฒ่าเล่นโซเชียลก็บ่ได้คิดนะครับ บางคนก็เว้าหลายๆ คนครับ คันบ่เห็นคลิปผมนี่โดนไปหลายหมื่นนะครับนะ โชคดีที่ผมทำคลิปสกัดกั้นไว้นะครับ สำหรับหนุ่มไทยคนใดอยากโอนไวไวมือไว มีโทรศัพท์และมีเงินในโทรศัพท์ สาวขอมา ย้านแต่เขาบ่มัก โอนปังโอนปังนะครับนะ หลายคนนะครับ โอนเงินให้สาวโดยความเสน่หาหรือบ่ได้คิดไตร่ตรองนะครับ บางคนก็ข้ามไปหา ก็โดนเทลงโขงทุกคนนะครับ เป็นหยังจะบ่สมหวังก็เลย อยากหาทางให้สมหวังกันนะครับ ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ก็เลยไปขอไอดีไลน์นำคุณลุงมาให้นะครับ เพื่อบางคนที่แสวงหาหนุ่ม แสวงหาสาวลาวที่บ่แม่นสาวลาวเปิดใจ แสวงหาสาวลาวในไกลปืนเที่ยง เอามาอยู่นำ มาสร้าง มาแปลง มาค้า มาขาย คือจั่งหัวหน้าคนนี้นะครับนี่ บอกผมว่าเฮฟวี่ เฮาต้องการสาวที่มาเป็นเมีย ถ้าเอาสาวส่ำน้อยมันสิบ่สมหวัง ก็ต้องเอาอายุประมาณ 40 หา 45 50 มีไผจริงใจแน่ สอบถามให้เฮาดู ผมก็ได้ไปติดต่อยูทูบเบอร์ว่าเอาคนที่จริงใจ แบบบ่มีพันธะ แบบพร้อมจะมาอยู่ไทยได้ เพราะว่าเพิ่นต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ หัวหน้าเพิ่นก็อายุ 57 แล้ว 56 57 สาวอายุ 40 กว่าๆ ก็สิอาจจะมาอยู่นำไทยได้นะครับเนาะ ถ้าเอาพวกวัยรุ่น พวกเด็กน้อย พวกหยังก็สิมีปัญหาครับ เพราะว่าสาววัยรุ่น 17 18 บางคนออกมาเปิดใจก็มีหนุ่มลาว บ่าวลาวมาคุยยามกลางคืนตลอด บางคนหนุ่มไทยสูงวัยเฮาส่งเงินไปให้เขา เขาก็ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้อหยังกินกับผู้บ่าวเขานะครับเนาะ ไปเที่ยวไปหยัง ช่วงหลังๆ นี่งานบุญหลายนะครับ เพราะว่าผมก็มีแฟน FC ผมอยู่สะหวันนะเขตหลายๆ คนก็บอกมานะครับ งานบุญงานหยังมันหลายก็ผู้บ่าวผู้สาวเขาก็ลงไปกีบไปลมขี่มอไซค์ไปเที่ยวกันธรรมดา เพราะฉะนั้นหนุ่มสูงวัยไทยเฮาก็ได้แต่โอนเงินไปให้เขานะครับ เงินในกระเป๋าเจ้าของโอนไปให้เขาไปกินไปเที่ยวกับหมู่กับผู้บ่าวก็ โอ้ เจ็บช้ำน้ำใจนะครับ เขาเว้าหวานปาขะปาขาก็โอนไปนะครับ บางคนก็อยู่เมืองนอกเมืองนา ก็โอนเงินให้เขาก็บ่มีปัญหาดอกครับ คันโอนด้วยความเสน่หา แต่ว่าคันโอนไปหลายๆ หวังได้ตั๋วได้เขามานอนนำหรือมาอยู่นำมาเป็นเมียก็บ่ได้สมดังใจ อกหักหลายๆ คนก็มาลงคลิป บางครั้งผมก็ลงไปแล้วมันก็กระทบกระทั่งต่อฝั่งพุ้น ฝั่งพุ้นเสียผลประโยชน์มันก็บ่ดีนะครับเนาะ เพราะว่าเขาก็ฮู้อยู่แล้วว่าเขาเฮ็ดแบบนี้ เขาเปิดใจหาผู้ดูแล ผู้เลี้ยงดู ผู้ซัพพอร์ตทางด้านการเงิน บางคนถึงกับเอ่ยบอกอยากได้บ้านเด้ครับ คือหมู่บ้านหัวหน้าคนนี้เพิ่นบอกผมได้จีบสาว 37 ปี เพิ่นก็ว่าดูไปก่อน ให้หนูเลือกไปก่อน เพิ่นก็เว้าแบบนี้นะครับ ผู้หญิง เพิ่นก็ขายของอยู่ในตลาด เพิ่นก็จะได้ผู้สาวมานำเนาะครับเนาะ เพิ่นได้ผมหา เพิ่นก็บอกผมว่าผมหาบ่ได้ ผมก็บอกเพิ่นแบบนี้ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ลองจีบสาวคนหนึ่ง สาวคนนั้นบอกว่ารอไปก่อนครับ แม่ฮ้างลูกสองนะครับ หนูอยากได้บ้านนะ เพิ่นเว้าตรงๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นหัวหน้าใหญ่ผมก็บอกเพิ่นถอยนะ เพราะฉะนั้นก็จีบสาวคนใดก็ให้ระวัง ระวังนะครับนะ ผมบ่อยากเอ่ยชื่อเล่นสาวคนนี้เลยครับนะ ถ้าเอ่ยมาเพิ่นก็ฮู้โต ก็ออกมาเว้ามาแฉเฮาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาเป็นคนไทยฝั่งไทย ก็ดึงสติสตางค์กันนะครับ อย่าไปหาสร้างบ้านให้เขานะครับ ทั้งๆ ที่บ่ทันแต่งงาน บ่ทันได้บายแขนบายขานี่ อย่าไปหาสร้างบ้านเด็ดขาด ดีนะครับ หัวหน้าเพิ่นนี่เพิ่นได้คุยกับผม ได้เบิ่งคลิปผม เพิ่นก็เลยชั่งใจได้นะครับนะ บ่ได้โอน บ่ได้สร้างบ้านให้เขา เพิ่นก็จะหาคนใหม่ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นรักข้ามโขงคลิปแต่ละคลิปนี่อาจจะมีประโยชน์ต่อคนไทยเฮา หรือคนลาวที่มาเปิดใจนะครับ บ่หวังหลอกหวังต้มกัน ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ให้ฮักแพง ให้ได้เมียหรือได้แฟนตามจุดประสงค์นะครับ คนใดสมหวังก็ดีใจนำ แต่ว่าคนใดถืกลงถืกหลอกก็เอามาคลิป อัดคลิปตักเตือนกันแบบนี้แหละครับนะ บ่อยากให้หลอกต้มกัน อยากฮักแพงกันนะครับ รักข้ามโขงนี่มันมีเล่ห์เหลี่ยมหลายนะครับ สูงวัยไทยเฮาเล่นโซเชียลนี่อาจจะบ่ทันเขา เข้าไปปุ๊บก็บางคนก็ว่าเฮฟวี่เขาคือขอเงินโลด <laughs> โอ้ย บ่ฮู้คือกันครับหัวหน้านะครับนะ บางคนก็มาขอเฟซขอไลน์นำผม ผมบ่แม่นช่องที่มาเปิดใจ ผมบ่แม่นช่องหาคู่ครับ ผมก็แนะนำให้ไปหานำแอด ก็บอกว่าได้เสียเงิน ได้เสียค่าน้ำมัน ก็จักสิเว้าคำใดล่ะครับหัวหน้า ผมก็งงคือกันนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งมักสาว อยากจีบสาวอยากได้เมียก็ต้องลงทุนครับ ให้ค่าน้ำมันเขาก็ต้องให้นะครับนะ ในเมื่อให้แล้วก็ต้องเฮ็ดให้สมหวัง เพราะว่าคันสิไปขอคนนั้นก็เสียค่าน้ำมัน ขอคนนี้ก็เสียค่าน้ำมันให้เขาเทื่อละ 300 500 นี่ ห้วย คันขอ 10 คนก็ 3 4 5,000 พุ้นเด้ครับ นี่แหละครับ จั่งว่าเขาออกมาเปิดใจนะครับนะ บางคนก็ว่าเขาเปิดใจหาเงินก็แม่น บางคนก็บอกว่าเปิดใจหาคู่มันก็แม่น แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งนะครับ เฮาต้องจิตวิทยาสูงเด้หัวหน้าเด้ บ่แม่นสิเฮ็ดไปขอไปเว้าม่วนไปมาคบกันมาเป็นปีแล้ว พอสิเอาไปแต่งไปขอเสีย เขาบ่เว้านำ เขาบอกว่าดูใจกันไปก่อน คบกันไปก่อนนี่เซาเลยนะหัวหน้านะ คำว่าดูใจกันไปก่อน คบกันไปก่อนนี่เลิกนะครับ จั่งหัวหน้าร้อยเอ็ดเพิ่นนี่ก็เลิกเลยนะ แต่สาวบอกว่าคบกันไปก่อน ดูใจไปกันไปก่อนนี่ หนูคุยหลายคน เดี๋ยวหนูเลือกก่อนนี่ สาวเขาก็บอกแบบนี้นะครับ ขนาดน้องคนนี้อายุ 34 35 นะ เพิ่นก็เว้าตรงๆนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยเฮาก็ถอยออกมา ในเมื่อน้องเขาเว้าตรงๆ เพิ่นก็ได้บอกกับผมมื้อวานนี่ โทรคุยกับเอฟซีหลายคนอยู่ครับ เป็น 20 คนนะครับนะ ผมก็ขายเครื่องขายของไปนำ เพราะว่าเฮือนผมเป็นร้านค้านะครับนะ ผมก็มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองแล้ว เพราะฉะนั้นรักข้ามโขง เอฟซีคนใดอยากมาเที่ยวมาเล่นนำก็มาได้ครับนะ กุฉินารายณ์กาฬสินธุ์นะครับ ดังนั้นไผสิข้ามไปลาวก็ข้ามไปได้นะครับ โดยเฉพาะป๋าต๋องเพิ่นก็ไปแล้วมื้อนี้นะครับนะ น่าสิมีคลิปของพวกช่องผู้หญิงออกมาให้เห็นนะครับ เรื่องราวของป๋าต๋องไปแกะเครื่องแกะของนี่ มื้อนี้แหละครับ เพิ่นสิไปแกะเครื่องแกะของนะครับ ตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิไปขอสาวแล้วล่ะ จักแนวใดไปๆมาว่า ไม่ได้ไปขอแล้ว เราไปแกะเครื่องแกะของอิหยังก็ว่ากันไปครับ หรือไปขอก็บ่รู้นะครับนะ แต่ว่าป๋าต๋องเพิ่นมีจุดเป้าหมายนะครับ เพิ่นไปเพิ่นบ่มีการเสียเที่ยวก็แล้วกันนะครับนะ สำหรับหนุ่มไทยบางคนไปแบบบ่มีเป้าหมายก็บ่ไหวนะครับ แต่ว่าป๋าต๋องเพิ่นไปแบบมีเป้าหมายครับนะ บ่น่าเป็นห่วงดอกครับ สำหรับป๋าต๋องนะครับ คลิปนี้ก็นี่นะครับ ไอดีไลน์ช่วงต่อไปนะครับนะ ไปต่อกันเลยครับนะ ไอดีไลน์หนุ่มชัยภูมิเนี่ย เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ใผอยากได้เมีย ใผอยากจีบหมู่เมียเพิ่นก็ทักทายไปครับ แต่ว่าก็โทรรบกวนเพิ่นก็ระวังจักหน่อยนะครับนะ เพิ่นก็ทำการทำงานนะครับ สวัสดีครับ